ริ้วรอยกับคอลลาเจนแน่เป็นคำถามที่ดี มันมีการศึกษาว่าอันนี้อ่านมาด้วยความเป็นตัวเองเป็นบริษัท ช่วยได้ไหมช่วยได้ค่ะ แต่ว่า ต้องกินที่มันเป็น คอลลาเจนที่มัน ช่วยในเรื่องมันคือเป็นขนาดแบบที่มันเป็นไดเปปไทด์เนาะเล็กๆหน่อยนะคะ แล้วก็กินมิลลิกรัมให้ถึงนะคะ ก็อาจจะวันหนึ่งประมาณ 5,000 มิลลิกรัม ถ้าจะกินนะคะ แล้วเรามีแบบเฮ้ยกำลังทรัพย์เราซื้อได้ ก็ทานได้ค่ะ กินคอลลาเจน แล้วก็กินคอลลาเจนคู่กับวิตามินซี ไปหาสูตรที่มัน ผสมคู่กันได้ก็จะดี เพราะว่า คอลลาเจน จะทำงานคือวิตามินซีมีส่วนช่วยในการสร้างคอลลาเจนนะคะ เพราะฉะนั้นกินคู่กันมันก็จะเห็นผลเนาะแล้วก็กินตอนที่แบบ ท้องว่างนะคะ ก็มากินเลยเนาะก็จะดีใช้คู่กันกินได้นะคะ แล้วก็ถามว่ากินแล้วจะเห็นผลนานไหมก็ต้องอยู่ที่โดสนะคะ ถ้าถึง 5,000 มิลลิกรัม กินต่อเนื่องแบบว่าโอ้ยอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งก็น่าจะเห็นผลเนาะแล้วก็ช่วยไหมมันช่วยค่ะมันก็ช่วยแหละ เพราะว่า อายุเยอะขึ้นคอลลาเจนใต้ผิวมันลดลง เราเติมคอลลาเจนไป แล้วนอกจากนั้นนะ นอกจากเราจะเติมคอลลาเจนไปแล้วเราดื่มน้ำเข้าไปเพียงพอด้วย ผิวก็จะคงความชุ่มชื้นได้ด้วยเนาะ ก็เป็น benefit อันนึงด้วย เขาเรียกว่าคู่เคียงกับการกินคอลลาเจนก็คือดื่มน้ำเยอะขึ้น กินคอลลาเจนมีวิตามินซีหรือว่ามีสารอาหารผิวอื่นๆ ก็ช่วยค่ะ